สวัสดีตอนเช้าๆครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งบักมี่ครับผม บักมี่ที่ปลูกไว้หลังบ้านนะครับ ตอนนี้ออกลูกเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับลูกเขา ได้กินตลอดปีนะครับต้นนี้ เพราะว่าอยู่ไกลคนนะครับ แล้วก็ได้รดน้ำนะครับ แล้วก็ปุ๋ยของเขาก็คือเศษใบไม้นะครับ เศษใบไม้กองร่วมกันไว้ เขาก็สิย่อยสลายไปเอง หลังจากที่เขาย่อยสลายไปเอง เขาก็กลายเป็นปุ๋ยนะครับ ทำให้รากของเขานี่ดูดเอาสารอาหารนะครับ พวกนี้แหละ เขาก็เลยเจริญเติบโตได้ดีนะครับ กำลังแตกยอดนะครับ ได้กินตลอดนะครับ บักมี่ต้นนี้ ปลูกอยู่ข้างบ้านนะครับ ออกลูกตลอดปีนะครับ แล้วก็เป็นบักมี่พันธุ์หนังนะครับผม นี่ อันนี้ก็กำลังออกอีกครับ เนื้อของเขา เขาสิเนื้อหลายนะครับ แล้วก็เม็ดบ่ใหญ่นะครับ หวานครับ หวานแบบสุดยอดเลย นี่ตอนนี้ออกสองสามลูกนะครับ ครับ กำลังโต หนึ่ง สอง สามนะครับ บนยอดก็ รอบนี้บ่ทันได้เห็นนะครับ จะมีอีก นี่ครับ กำลังแตกยอดไปอีกแล้วครับ น่าสิออกตรงนี้อีกนำอีกทีหนึ่งนะครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆนะครับผม แถวบ้านก็ ฝนก็เริ่มห่างแล้วครับ ข้าวก็เริ่มใหญ่ นี่ครับผม พามาเบิ่งบักมี่นะครับผม ยามเช้าๆ อากาศเย็นๆสบายครับ เช้านี้ก็ลมเย็นๆนะครับ ลมคือจั่งลมหนาวนี่ครับผม ใกล้ออกพรรษาแล้วก็เลย อากาศก็เลยกำลังจะหนาวนะครับ เช้านี้ก็พามาเบิ่งนะครับ บักมี่อยู่สวนข้างบ้านนะครับผม ที่ได้ปลูกไว้กินตลอดนะครับ ออกลูกตลอด ก็พอให้ได้กินนะครับ ก็ประมาณเข้าแล้วครับ ถึงจะได้กิน นี่ โอเคครับ ก็พามาเบิ่งบักมี่หรือขนุนนะครับ ที่ปลูกไว้ ตอนนี้ลูกกำลังใหญ่ครับผม